พี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่า รอบบ่ายๆ นะครับ รอบ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้วครับ 4 โมงแลงกว่าแล้ว ก็เลาะไปตามหมายเก่าพิกัดเก่าครับ หามันพ้อ หามันได้ หามันหมาน เลาะไปเลาะมาพ้อเห็ดไข่จุ่มหนึ่งครับ จุ่มๆ เลยครับ เอามาแล้วครับพี่น้อง หมานๆ ได้มานี่ รอบค่ำ อู้ น้ำ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่สวยเลย จุ่มๆ มื้อนี้เอาถุงยางมาครับพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่ง ดอกนี้อีกนั่นละ ใส่ถุงยาง บ่ได้เอากระต่ามาครับมื้อนี้ ว่ามันค่ำแล้ว มาหาเลาะเบิ่งครับ มันสิออกหรือบ่ออก เอ้ยแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ย ออก นี่มันบานเลยครับ หมาน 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 ไปเลาะมาพ้ออีกแล้วครับ ดอกตุ่มๆ เลย ตุ่มๆ ใหญ่ๆ เลยครับ มีไข่พร้อม สรุปไปหาเห็ดครับมื้อนี้ เห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆดอกตุ่มๆพอได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง ป่นรวมกัน อดเจาะหล่อน ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิสานบ้านนา Channel เด้อครับ นี่ได้เฮ็ดคลิป ต่อๆไป สู่ไปนำกันครับ ผม